นี่คือการใช้สิทธิประโยชน์ภาษีกรระหว่างประเทศไม่ถูกต้องพอไม่ถูกต้องป๊บซื้อไปส่งไปไม่ได้ป๊บเขาก็ไม่ซื้อจากเราเขาไปซื้อจากคนอื่น ซื้อจากประเทศที่สามารถ ทำฟอร์ม AI ให้เขาได้ อันนี้คือการบริหารงานสิทธิประโยชน์ภาษีกรระหว่างประเทศ เหมือนกันถ้าเราจะซื้อสินค้ามาจากอินเดียเพื่อยกเว้นอากรนำเข้า เราต้องตรวจว่าสินค้าตัวนั้น อยู่ใน AI หรือไม่ ถ้าอยู่ในให้ไม่อยู่ใน FTA ไทย FTA ไทยอินเดียหรือไม่ ถ้าใช่ เราก็สามารถที่จะไปขอแบบฟอร์ม FTA ไทยอินเดียจากกรมค้าต่างประเทศได้ หรือขอให้เขาส่งมาให้เราจากอินเดียเราจะได้เอาแบบฟอร์มนี้ไปขอยกเว้นอากรกับศุลกากรได้ถามว่าณวันนี้ FTA ไทยอินเดียมีสินค้ากี่รายการครับที่ในกรอบ IL เท่าไหร่นะครับ83ทำไม83ครับ เพิ่มตู้เย็นไปหนึ่งตู้เอามาหนังสือมันมารับสือไปแล้วครับ เนี่ยนะฟังดีๆมีรางวัลนะ โอ้วันนี้คนตอบไม่เยอะนะแต่ว่าตั้งใจฟังไม่มีใครง่วง อาจจะไปหิวข้าวอาจจะบอกอาจารย์ที่พูดเลยหิวข้าวแล้วนะ ครับโชคดีนะครับ หน้าตาน่าจะไปเล่นหนังนะครับ เล่นเป็นนางเอกนะครับไม่ใช่เล่นเป็นตัวแม่นะครับเล่นเป็นตัวเอง เพราะฉะนั้นการจะใช้แบบฟอร์มระหว่างประเทศเพื่อบริหารงานสิทธิประโยชน์ภาษีกรจึงเป็นเรื่องสำคัญเอาละจบแค่นี้นะครับเป็นตัวอย่างนะครับคราวนี้ ทุกวันนี้เนี่ยครับแบบฟอร์มที่ใช้เนี่ยนะครับใช้ผิดบ่อยๆกรอกข้อมูลผิดพิกัดผิดตัวเลขผิดชื่อเมืองผิดซึ่ง ผมก็ให้ตัวอย่าง แบบฟอร์มที่ใช้ผิดอยู่ในเอกสารแล้วไปดูอีกทีแล้วกันครับว่าผิดตรงไหนและเวลาเราใช้อย่าให้ผิดเราจะได้ไม่สูญเสียสิทธิประโยชน์ภาษีกรระหว่างประเทศคราวนี้ในประเทศไทย นี่เป็นสิทธิประโยชน์ภาษีกรบางส่วนที่ผมยกมา ประเทศไทยมีสิทธิประโยชน์ภาษีกร ประมาณ10 อย่าง ล่าสุดก็คือเขตเศรษฐกิจพิเศษ ซึ่งมี5จังหวัดกำลังจะเพิ่มหนองคายเป็นจังหวัดที่6นะครับสิทธิประโยชน์ภาษีกรเหล่านี้นั้นในเขตเศรษฐกิจพิเศษจะแตกต่างกับสิทธิประโยชน์ภาษีกรทั่วไป เพราะว่ารัฐบาลกำลังส่งเสริมการค้าชายแดนจึงให้จังหวัดต่อไปนี้ มี5จังหวัดมีจังหวัดอะไรบ้างครับ มุกดาหาร1สงขลา2 3อะไร สงขลาสระแก้วและอะไร ตากและอะไร